ช่วงรู้รับโชค
ลิงลพบุรีบริเวณศาลพระการส่วนใหญ่เป็นลิงแสมและก็ลิงวอกอยู่รวมกันเป็นฝูงประมาณ 500 ตัวครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน ซึ่งลิงกลุ่มใหญ่ที่สุดก็จะเป็นลิงประจำศาลพระการที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ในบริเวณศาล โดยลิงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างดีครับ มีผู้เลี้ยงดูและก็นำอาหารมาเลี้ยงเพื่อเป็นการเซ่นไหว้แก้บนกันตามความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อศาลพระการอยู่เสมอ โดยชาวบ้านจะเรียกลิงกลุ่มนี้ว่าลิงเจ้าพ่อหรือลิงศาลพระการครับในทุกๆปีเนี่ยทางจังหวัดลพบุรีก็จะจัดประเพณีเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศจนเมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวในญี่ปุ่นได้ทำการศึกษาพฤติกรรมบางอย่างของลิงที่นี่ซึ่งได้พบว่าลิงที่ศาลพระการแห่งนี้ใช้เส้นผมของผู้หญิงในการทำอะไรบางอย่างกับร่างกายและคำถามของเราก็คือลิงที่ศาลพระการใช้เส้นผมของผู้หญิงทำอะไร